ติดตามข่าวสารต่างประเทศกันค่ะเช้าวันนี้อยู่กับดิฉันทวรรณรัตน์เด่นเลิศชัยกุล ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐตอนนี้ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในรัฐฟลอริดาแล้วนะคะเพื่อที่จะรับมือกับพายุเฮอริเคนแมทธิวที่ใกล้จะเคลื่อนตัวเข้ามาสู่ชายฝั่งทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศค่ะเฮอริเคนแมทธิวถือเป็นพายุที่มีความรุนแรงมากที่สุดลูกหนึ่งที่พัดถล่มภูมิภาคนี้ในรอบเกือบ 10 ปีเลยนะคะขณะที่ศูนย์พายุเฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐหรือว่า NHC ได้ปรับเพิ่มระดับความรุนแรงของพายุเฮอริเคนแมทธิวตามมาตรวัดแซมไฟซิมสันมาสู่ระดับที่ 4 แล้วค่ะซึ่งก็เป็นรองจากระดับสูงสุดอยู่ 1 ระดับนะคะมีความเร็วลมอยู่ที่ 130 จนถึง 156 ไมล์ต่อชั่วโมงและก็สร้างความเสียหายอย่างหนักทางด้านกระทรวงมหาดไทยเฮติรายงานว่าพายุเฮอริเคนแมทธิวที่เพิ่งจะพัดผ่านเฮติไปได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 108 รายค่ะโดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากการพัดจนต้นไม้ล้มลงมาทับมีเศษวัสดุที่ปลิวกระจายใส่และก็มีภาวะน้ำที่ท่วมล้นตลิ่งค่ะขณะที่ทางการรัฐฟลอริดาเซาท์แคโรไลนาและก็จอร์เจียทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐได้ประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในแนวพายุเฮอริเคนแมทธิวกว่า 2 ล้านคนให้อพยพออกจากบ้านเรือนแล้วนะคะทั้งโดยการบังคับและก็การสมัครใจค่ะถึงแม้ว่าศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติจะยังไม่ได้ฟันธงก็ตามค่ะว่าพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งที่ฟลอริดาแต่ว่าศูนย์กลางพายุก็น่าจะอยู่ใกล้กับชายฝั่งแอตแลนติกมากทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ย้ายออกมานะคะศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐได้เตือนเมื่อค่ำวันพุธว่าเป็นไปได้ที่พายุจะทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักและทำให้หลายพื้นที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้เป็นเวลานานหลายสัปดาห์เลยค่ะ